เมื่อวันที่ Nintendo ไม่ได้เป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องแรกของเด็กหลายๆคนอีกต่อไป สิ่งนี้มันคงจะเริ่มพูดได้ถูกต้องแม่นแท้และเต็มปากมากขึ้นทีละนิดกับในปี 2024 และน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องไปแล้วกับเด็กไทยหรือจะเป็นเด็กๆทั่วโลก เพราะถ้าหากย้อนไปในยุคปี 80 หรือ 90 หรือเมื่อเกือบ 30-40 ปีที่แล้วเครื่องเล่นเกมเครื่องแรกของเด็กๆหลายๆคนก็คงหนีไม่พ้นผลิตภัณฑ์จากบริษัท Nintendo หรือในเวลาถัดจากนั้นมาก็จะได้รู้จักกับเครื่องเล่นเกมของ Sony กับ Playstation และก็มีเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่ออีกนับไม่ถ้วน กับในตัวจุดเด่นของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มันเข้าถึงง่าย แถมตัวราคาก็ไม่แพง บวกกับตัวเกมที่มีมากมายหลากหลายแนว หากจะนำไปเปรียบเทียบกับเครื่องเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่ใช้เล่นเกมในยุคเวลานั้น ก็คงต้องบอกว่ามันมีราคาที่ประหยัดกว่าไหนๆ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล และการแข่งขันในตลาดวิดีโอเกมแทบจะโดนผูกขาด กับบนตัวแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกมคอนโซลไปเลยก็ว่าได้นะครับ แม้แต่ทางฝั่งบริษัท Microsoft เอง ก็ไม่ยอมปล่อยให้ช่วงเวลานั้น หายไป
For the first time, let me now unveil
กับการกระโจนเข้าสู่ตลาดเกมคอนโซล
Xbox.
ที่พวกเขาเองเชื่อว่าอนาคตต่อไป มันจะกลายเป็นสังคมที่มีขนาดใหญ่อีกหลายเท่า และสิ่งที่คิดไว้มันก็ไม่ผิดกับในวันนี้ นั่นก็เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มในการเล่นเกมเวลานี้มันก็มี
As I said, the design here was driven by
มากมายหลากหลายรูปแบบ รวมไป จนถึงกระทั่งตัวซอฟต์แวร์
spending time with gamers
ที่ เริ่มจะมีความละม้ายคล้ายคลึง
and actually putting the control in their hands. We tried out over 100 different form factors.
หรือเหมือน กันแทบจะทุก แพลตฟอร์มไปแล้วและเจ้าตัวแพลตฟอร์มที่สามารถเข้าถึง ได้ง่าย
Our beloved Super Earth is under attack, and only you can stop the threat of the enemy bug and bot forces.
และมีราคาถูกกว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล มันก็ได้ เกิดขึ้นมาเช่นกัน กับตัวเกมต่างๆในด้านฝั่ง
To combat them, we will
สมาร์ทโฟน หรือทางฝั่ง mobile นั่นเอง ซึ่งสัญญาณตลาดเกม mobile นั้น มันก็ได้แจ้งเตือนกับเหล่าผู้นำตลาด ในวงการวิดีโอเกมด้านคอนโซล ไม่ว่าจะเป็น Nintendo หรือ Sony มาแล้วในอดีตการ อย่างการมาของการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟน ที่เล่นได้ง่าย ทุกที่ ทุกเวลา แถมยังไม่ขาดการเชื่อมต่อสื่อสาร สัญญาณโทรศัพท์ได้อีกด้วย อย่างโทรศัพท์มือถือของ N-Gage จากบริษัทโนเกียที่มีตัวเกมของตัวระบบปฏิบัติการ Symbian ออกมาท้าชนกับคู่แข่งในตลาด อย่าง Game Boy Advance แบบอย่างตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อม แต่ด้วยราคาของตัวมือถือ N-Gage เองนั้นก็มีราคาที่ค่อนข้างสูง รวมถึงราคาตัวซอฟต์แวร์ ก็มีราคาที่ค่อนข้างไม่ธรรมดา และอีกหลายๆสาเหตุ ก็ต้องทำให้ทางโนเกียต้องถอยทัพออกจากตลาดเกม ทางฝั่งสมาร์ทโฟน แต่แล้วหลังจากนั้นตัวข้อจำกัดเหล่านี้มันก็ได้หายไป เมื่อ iOS และ Android ได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ และก็มาพร้อมด้วยรูปแบบของการเล่นเกมที่แปลกใหม่
iPhone 4
เข้าถึงนักเล่นเกมได้อย่างทันที
is so much more
แม้ไม่มีสตุ้งสตางค์ติดตัวสักบาท ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้อย่างสนุกสนาน ไม่แพ้ตัวเกมชั้นดีจากฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอีกแล้ว อย่างตัวเกมแนว Live Service ที่ได้มีทยอยออกมาให้เล่นกันอย่างมากมาย ในทางด้านฝั่ง mobile และก็มีจำนวนที่มากกว่าแพลตฟอร์ม ที่ชื่อว่าเกมคอนโซลอย่างชัดเจน และในตัวตลาดของทางฝากฝั่งผู้บริโภคเอง มันก็ได้บอกให้ทาง Nintendo หรือ Sony ได้รับรู้ว่าเหล่าเกมเมอร์ต้องการแบบอย่างนี้ซะด้วย และสิ่งนี้แหละครับ ที่วงการเกมคอนโซลอาจจะเผลอหลงและเผลอลืมไปหรือเปล่า ว่าเด็กยุคใหม่ที่เติบโตมา แล้วได้จับตัวเกมที่เล่นเกมแรกของเขานั้น มันไม่ใช่เกมที่ต้องจ่ายเงินซื้อในราคาแพงหลักพัน อย่างตัวเกม Mario หรือ Spider-Man แต่มันกลับกลายเป็นตัวเกมที่ดาวน์โหลดมาเล่นได้แบบฟรีๆ ถ้าชอบหรือถูกใจ ก็ซื้อสิ่งของต่างๆในตัวเกมเพิ่มเติมเอา ที่ในวันนี้ทาง Nintendo หรือ Sony ก็คงจะกำลังป่าวประกาศกับตัวเลขที่มีผลกำไรสูงเอาสูงเอา ทุกครั้งที่ตัวเกมแม่เหล็กของพวก เขาวางจำหน่าย แต่พวกเขาเหมือนกับอยากจะหลับตา ไม่หันไปมองกับรายได้ก้อนมหึมา ที่มันโตและมีมูลค่ามากกว่าตลาดในฝั่งเกมคอนโซล หลายพันล้านหรือหลายหมื่นล้านในเวลานี้ ที่ชื่อว่าตลาดฝั่ง mobile อย่างนั้นเหรอ และตัวข้อมูลเหล่านี้แหละครับ ที่ทาง aconztv หยิบนำมาให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ หรือเปิดมุมมองอีกด้าน ได้รับรู้กัน ว่าตลาดวิดีโอเกมทั้งโลกใบนี้ มันมีมูลค่าอีกมากมาย ไม่ได้อยู่เพียงแค่ Nintendo PlayStation หรือ Xbox อีกต่อไปแล้ว และมันก็คงจะถึงเวลาที่ Nintendo ก้าวเข้าสู่ตลาดใหม่ ที่พวกเขาไม่ค่อยจะมีความถนัดมากเหมือนกับในตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล อย่างเต็มตัวได้แล้วสักทีกับในปี 2024 นี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าทาง Playstation หรือ Nintendo จะยังคอยดูท่าทีอยู่อีกนานไหม กับตลาดตัวใหม่ในทางด้านฝั่ง mobile ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ ว่าทำไมพวกเขายังไม่ได้ใส่เกียร์เดินหน้าให้เต็มกำลังสักทีกับตลาดนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ